Three, two, one.
สวัสดีครับ นี่คือรายการสารคดีข่าว Channel รายการข่าวกึ่งสารคดี ที่จะนำคุณไปพบกับเนื้อหาข่าวที่กระชับ เข้าใจง่าย มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ถ้าท่านเบื่อรูปแบบการเล่าข่าวที่จำเจ ไม่เข้าเนื้อหาสักที เชิญทางนี้ครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับตึกเช่าแห่งหนึ่งในย่านพระราม2 ซอยนี้จะเป็นซอยใหญ่ติดกับถนน ที่พักอาศัยแถวนี้เป็นตึกแถวแทบทั้งหมด บ้างก็มี4ชั้น บ้างก็มี5ชั้นแตกต่างกันไป ครอบครัวครอบครัวนี้ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง เขาต้องย้ายออกจากบ้านเช่าหลังเก่า เพราะเจ้าของบ้านขายบ้านไปแล้ว พ่อของเขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับน้องชายเขาที่เช่าอยู่แห่งตึกหลังนี้ เพราะมันมีหลายชั้น แบ่งกันอยู่ แบ่งกันแชร์ค่าเช่า จะได้ถูกลง ผมขอสมมุติตัวดำเนินเรื่องคนนี้ว่าคุณพิมพ์นะครับ พ่อก็พาแม่และพิมพ์เข้ามาอยู่ที่ตึก โดยชั้นล่าง อาของพิมพ์เปิดเป็นร้านเกมคอมพิวเตอร์ พอขึ้นมาอีกชั้นจะเป็นชั้นลอย เอาไว้เก็บของ เป็นชั้นโล่งๆ ไม่มีห้อง ไม่รก พอขึ้นไปอีกชั้น2คน อาของพิมพ์และแฟนจะนอนชั้นนี้ ถัดไปเป็นชั้นที่3 มี2ห้อง คือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้นมาจากชั้น2 ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องใหญ่นะครับ หน้าห้องใหญ่มียันติดหน้าห้อง5แผ่น แผ่นใหญ่ๆ ทั้งยันไทยยันจีน และห้องตรงข้ามที่ติดกับบันไดทางเดินขึ้นไปชั้นที่4 ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องเล็กนะครับ เพราะขนาดห้องเล็กกว่าห้องตรงข้ามมาก แม่ของพิมพ์เห็นห้องเล็กก็เลยบอกให้พิมพ์มานอนห้องนี้ก็แล้วกัน เล็กๆดี เหมาะกับการนอนคนเดียว อาของพิมพ์ก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้ ห้องนี้นอนไม่ได้ แม่ของพิมพ์ก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมถึงนอนไม่ได้ แต่อาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พิมพ์ก็เลยไปนอนห้องใหญ่แทน ส่วนพ่อกับแม่ก็นอนห้องข้างล่างบนชั้นที่4 ก่อนย้ายเข้าไปอยู่ แม่ของพิมพ์ได้คุยกับพ่อว่ามันแปลกๆนะ ทำไมห้องนั้นถึงนอนไม่ได้ พ่อพิมพ์ก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอก ห้องใหญ่ก็ดีแล้ว ว่างๆ มีระเบียบด้วย คืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ พิมพ์เล่าว่าปกติไม่เคยนอนคนเดียว นี่เป็นครั้งแรก ตอนนั้นเป็นตอนประมาณ 3 ทุ่ม พิมพ์อาบน้ำเตรียมตัวนอน เพราะเหนื่อยกับการจัดของทั้งวัน พิมพ์นอนหลับไปเลย พิมพ์เล่าว่า มีเสียงคนมาเคาะลูกบิดประตู เหมือนพยายามจะเปิดเข้ามา พิมพ์ก็ตกใจตื่น หยิบโทรศัพท์มาส่องดู เวลาก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว พิมพ์บอกว่า ตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะคิดว่าอาหรือแม่คงจะมาเช็คว่าหลับไปหรือยัง พอตื่นเช้า พิมพ์ก็ถามว่า เมื่อคืนมีใครไปทำอะไรหน้าห้องหรือเปล่า คำตอบของคนที่อยู่ในบ้านคือ ไม่มีใครเข้าไปทำอะไร อาเข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่ม ส่วนพ่อกับแม่ก็หลับเวลาเดียวกันกับพิมพ์ พิมพ์ก็งง เพราะมั่นใจว่าตัวเองนั้นไม่ได้ละเมอ วันต่อๆมาก็ยังได้ยินเสียงแบบเดิมอยู่ คราวนี้หนักขึ้น หนักขึ้น เหมือนพยายามดันประตู เสียงเหมือนมีอะไรกระแทกประตู เหมือนต้องการจะเข้ามา ตัวของคุณพิมพ์ก็กลัว แต่ก็ไม่กล้าลุกไปเปิดดู ได้แต่นอนคลุมโปง เกิดเหตุการณ์แบบนี้เรื่อยๆ จนบางครั้งพิมพ์ก็มาบ่นให้ฟัง พิมพ์เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแล้ว แม่พิมพ์ก็ไม่สบายใจ กลัวว่าลูกสาวจะเจออะไร ก็เลยพาพิมพ์ไปทำบุญ หลังจากนั้น พิมพ์ก็หลับไม่ได้สบายขึ้น แต่ได้ยินเสียงเคาะประตูกับเสียงเหมือนคนกระแทกประตูเหมือนเดิม บางครั้งก็ทำเป็นไม่ได้ยิน วันหนึ่งมีคนเก็บขยะ เดินมาคุยกับอาของพิมพ์ ว่าขยันจังเลย เปิดร้านทั้งวันทั้งคืน รวยแล้วมั้ง อาของพิมพ์ก็อึ้ง เพราะว่าร้านเกมของอาเปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น นี่ก็คือว่าดึกสุดแล้ว ปกติลูกค้าไม่ได้มาเล่นอะไรต่อ 5 ทุ่มก็ปิดร้านแล้ว อาของพิมพ์ก็เลยถามคนเก็บขยะไปว่า ผมปิดร้านตั้งแต่ 5 ทุ่มตรงแล้วครับ ดึกสุดไม่เกินเที่ยงคืนครับ ลุงตาฝาดหรือเปล่า ลุงแกก็เถียงนะครับว่าจะตาฝาดอะไร ฉันยืนเก็บขยะหน้าร้าน ข้างในมีผู้หญิงผมยาวนั่งกับเด็กอยู่บนเก้าอี้ อาพิมพ์ก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไป อาของพิมพ์ไม่มีลูกนะครับ เพราะแฟนของอาพิมพ์มีความผิดปกติอยู่ที่มดลูก จากเรื่องคนเก็บขยะเล่าให้ฟัง แม่ของพิมพ์ก็ไม่สบายใจ บวกกับสิ่งที่พิมพ์เจอ แม่เริ่มสงสัย อาก็เงียบไม่ยอมเล่าอะไรให้พิมพ์ฟัง พ่อของพิมพ์เองก็บอกแม่ว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดมากไปเองหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอก ต่อมา พิมพ์ได้ลูกแมวจรจัดมาเลี้ยงตัวหนึ่ง พิมพ์เลยเอาขึ้นมาอยู่ที่ห้องด้วย เพราะห้องของเธอนั้นว่างๆตอนหัวค่ำจะเปิดประตูห้องแล้วดูทีวี แม่ก็จะอยู่ชั้นลอยทำกับข้าว อากับแฟนก็อยู่ชั้นล่างดูร้านเกม ส่วนพ่อของพิมพ์ทำงานกลับดึกๆระหว่างที่พิมพ์ดูทีวีอยู่นั้น ลูกแมวที่อยู่ด้วยกันมีอาการแปลกๆอยู่ๆมันก็เดินเข้าไปใกล้ประตูห้องเล็กแล้วร้องขู่ พิมพ์เห็นก็อึ้งแมวมันเป็นอะไร พิมพ์จึงเรียกแมวกลับมานั่งข้างๆเหมือนเดิม แต่มันก็ไม่ยอมมายังคงขู่ฟ่อขู่ฟ่อทำท่าทางเหมือนกลัวอะไร พิมพ์เลยเดินไปอุ้มแมวมาแล้วพูดว่า ไม่เห็นจะมีอะไรแล้วร้องทำไม เพราะข้างนอกก็ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ ชั้นที่3ที่อยู่ก็มีเพียงแก่คุณพิมพ์กับแมวเท่านั้น ตอนนั้น พิมพ์เองก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าลูกแมวยังไม่คุ้นเราหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แมวแสดงอาการแบบนี้ บางครั้ง แมววิ่งหนีไปทางประตูระเบียงเหมือนกับว่ามีใครไล่มันอยู่ทั้งๆที่ไม่มีใครเลย พิมพ์เองก็เริ่มกลัวและไม่กล้าอยู่ชั้น3คนเดียว บางครั้งต้องเปิดไฟทั้งคืนเพื่อลดความกลัว มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พิมพ์เล่าว่า เธอเดินขึ้นดวงบันไดจากชั้น2มาชั้น3อยู่ๆก็มีอะไรผลักเธอให้ตกบันได แต่โชคดีที่มือเธอนั้นจับราวบันไดได้ทัน แต่เอวของพิมพ์นั้นก็กระแทกกับราวบันไดที่เป็นส่วนโค้งทำให้เธอเจ็บไปหลายวัน พิมพ์บอกว่ามั่นใจ ว่าตัวเธอเองนั้นไม่สะดุดอะไรเลยทั้งนั้นก็ถามว่าอะไรผลักเธอให้ตกบันได แต่เธอก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แม่พิมพ์ก็สั่งให้ว่าให้ระวังเวลาเดินขึ้นหรือเดินลง เหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆ จนพิมพ์ถึงขั้นได้ยินเสียงลูกบิดประตูห้องทีๆมาแต่ละวันแต่ละวัน เรื่องที่คนในละแวกบ้านแถวนั้นในร้านเกมบอกว่าร้านเกมของอานั้นปิดตอนตี 3ถึงตี 4ซึ่งความจริงแล้วปิดตั้งแต่เที่ยงคืน ถึงเวลาเหลือลูกค้าก็จะบอกว่าร้านปิดลูกค้าก็จะกลับบ้าน อาของพิมพ์ เปิดร้านที่ตึกนั้นมาเป็นเวลา7 ปี ค่อนข้างสนิทลูกค้าที่มาเล่นส่วนใหญ่ลูกค้าประจำทั้งนั้น วันหนึ่งพิมพ์ซื้อขนมข้างบ้าน บ้านเขาก็ถามว่าเป็นยังไง อยู่ได้ใช่ไหม ปกติไหม มีอะไรหรือเปล่า พิมพ์เองก็งง แต่ก็ตอบไปว่าอยู่ได้ค่ะ ไม่มีอะไร ป้าที่ขายของก็บอกว่า ดีแล้วดีแล้ว แกก็พูดว่า พิมพ์เป็นเด็กดี ไม่มีอะไรมาทำร้ายพิมพ์ได้หรอก เนื่องจากร้านขายของของป้านั้น เป็นป้าคนจีนแก่ๆ2 คน บางครั้งก็พิมพ์ก็ไปซื้อขนมอยู่เรื่อย ไปช่วยป้าแกจัดของอยู่เป็นประจำ พิมพ์เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่เธอมีน้ำใจกับทุกคนมาก ช่วยอะไรก็ช่วยได้ เธอก็ช่วย จากนั้นเหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะด้วยเพราะพิมพ์ชินกับการอยู่ที่นี่แล้ว จนมาวันหนึ่ง เหตุเกิดที่ชั้น4 เป็นชั้นที่พ่อกับแม่ของพิมพ์นอน วันนั้นก่อนนอน แม่ของพิมพ์ก็ล็อกประตูห้อง โดยเลือกกรอนที่ลูกบิด และกรอนที่เป็นกรอนล็อกยาวๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร อยู่ๆคืนนั้น พ่อพิมพ์ก็เกิดร้อนขึ้นมา และลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตี 3 ห้องน้ำชั้น 4 ตำแหน่งตรงกับห้องเล็กห้องที่ 3 ห้องที่ตรงข้ามกับห้องนอนของพิมพ์ หลังจากที่พ่อพิมพ์อาบน้ำ อยู่ๆก็มีเสียงบิดลูกบิด แม่พิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆกรอนที่เป็นกรอนยาว มันเด้งออกจากตัวล็อกเองเสียงดังป๊อก แม่พิมพ์เริ่มใจไม่ดี แม่พิมพ์เลยลุกไปล็อกกรอนยาวอีกครั้ง พ่อพิมพ์ก็กลับมานอนที่เตียง เสียงบิดลูกบิดยังคงดังอยู่เรื่อยๆ เริ่มทำให้เกิดความรำคาญ พ่อพิมพ์จึงลุกขึ้นไปใช้มือตบประตูหนึ่งครั้งแล้วล็อกกรอน แล้วกลับมานอนที่เดิม จากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย พ่อของพิมพ์บอกกับแม่ของพิมพ์ว่าอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้พิมพ์ฟัง เพราะพิมพ์จะกลัว เช้ามา ห้องเล็กห้องที่3มีน้ำขัง เนื่องจากท่อระบายน้ำที่มาจากชั้น4เกิดรั่วทำให้มีน้ำขังในห้องเล็กๆห้องที่3แม่ของพิมพ์ก็จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยเหมือนเดิม นอกจากนี้พิมพ์ยังเล่าว่า เวลาไปอาบน้ำบนชั้น4ปกติเธออาบชั้นที่2วันนั้นเธออยากลองลงไปอาบชั้น4เพราะชั้น4มีอ่างอาบน้ำตามประสาผู้หญิงก็อยากอาบน้ำในอ่าง อยากแช่ตัวขัดตัว แต่มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะครับ พิมพ์รู้สึกว่าระหว่างที่อาบน้ำนั้น มีคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็กลัว เธอจึงรีบอาบน้ำแล้วก็ลงมาทันที พิมพ์เล่าต่อว่า เวลาที่นอนไม่ว่าจะเป็นการหลับกลางวันหรือกลางคืน บางครั้ง รู้สึกเหมือนมีอะไรมากระชากคอเธอ ความรู้สึกเหมือนมีคนมาดึง ทำให้เธอตื่นกลางดึก หรือตื่นเวลาที่หลับพักผ่อน หรือตอนกลางวันก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้ พิมพ์บอกกับแม่ว่า เหมือนมีใครมาดึงให้หลุดออกจากร่างเลย ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร ทำให้พิมพ์รู้สึกสะดุ้งตื่นทุกครั้ง แม่ของพิมพ์ก็เริ่มกังวลใจ เพื่อนแม่พิมพ์เลยพาไปหาร่างทรงคำตอบที่ได้ก็คือว่า ร่างทรงบอกว่า มีผู้หญิงตายทั้งกลมในนี้มาก่อน เขาบอกว่าอยู่ที่นั่นมานานมากจนกลายเป็นเจ้าของห้องไปเลย ให้เขาออกก็ออกไม่ได้ ทำได้แค่ทำบุญ หรือเอาของไปให้เซ่นไหว้ แม่พิมพ์ก็ช็อกไปเลยนะครับ กลับมาบ้าน เรียกอามาคุยด้วย อาถึงยอมเล่าให้ฟัง อาก็บอกว่า ได้ยินมาจากคนที่อยู่รอบๆตึกนี้ว่าเคยมีคนตายในตึกนี้มาก่อน ตึกนี้เป็นตึกที่คนเฒ่าคนแก่ ทำเกี่ยวกับการเย็บผ้ามีคนงานเยอะ แต่ด้วยพอเศรษฐกิจไม่ดี ก็เลยต้องปิดกิจการออกไป มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งไม่ยอมย้ายออกเพราะรอสามีมาลูกจ้างคนอื่นๆก็ทยอยย้ายออกจนหมด ทำให้เจ้าของตึกเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่จึงล็อกประตูจากด้านนอก พอมารู้อีกทีก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับ พบเธอว่า กลายเป็นศพ หลังจากนั้น เจ้าของตึกก็ทำบุญเชิญพระมาสวด เชิญซินแสมา แต่เหมือนจะไม่มีประโยชน์เพราะผู้หญิงคนที่ตายอยู่นั้น ตายในห้องเล็กๆชั้น3คือห้องที่พบศพเธอนะครับ อายังเล่าต่อให้ฟังว่า ใครมาเช่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นาน บางคนก็เก็บข้าวของออกไปตอนกลางดึกเลยก็มี มีครั้งหนึ่งที่เจ้าของตึก จ้างคนงานมาทำงานเดินสายไฟที่ตึก คนงานก็นอนห้องเล็กห้องนั้น นอนกับลูกภรรยาเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องก็นอนอีกห้อง เขาเล่าว่า แฟน นอนอีกฝั่งซ้ายมือกลางคืนเขาหันไปทางขวาเขารู้สึกเหมือนมีคนมานอนอยู่ข้างๆอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเขาก็ลืมตามองปรากฏว่า ผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่แฟนของเขา เป็นเงา ดำๆเป็นผู้หญิงผมยาวผิวดำ เท่านั้นแหละ กลางดึก ก็ลุกขึ้นไปและออกจากห้องไปทันทีขนของกลับประมาณ 2:00 หลังจากนั้น ครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป ประกอบกับเจ้าของตึกเขาอยากได้ตึกคืน คือตอนแรกๆที่เขาให้เช่าเขาให้ช่างมาทำใหม่เพราะเขาจะให้ลูกชายเขาอยู่ แต่เพราะเกิดเรื่องไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่มีใครมาอยู่ก็เลยปล่อยให้เช่ามา ก็จะมีอาของพิมพ์นี่แหละที่อยู่ได้นานที่สุด เขาจึงตัดสินใจมาขอให้ย้ายออก ครอบครัวของพิมพ์ไม่ค่อยลำบากเพราะของน้อย แต่อาของพิมพ์นี่สิ ในเจ้าของส่วนตัวและคอมในร้านอีก เมื่อพิมพ์ย้ายออกมาจากที่นั่น แม่ของพิมพ์ก็เล่าให้ฟังว่า คืนนั้นเรื่องที่พ่อลุกขึ้นไปอาบน้ำตอนตี 3พ่อของพิมพ์พูดว่า ไม่เคยคิดนะว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัว เพราะตอนแรก พ่อพิมพ์มีความเชื่อแบบกึ่งๆว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง พ่อบอกว่าวันนั้นกลับมาตอนเดินขึ้นบันไดชั้น 4ประตูห้อง ต่อจากบันไดเลย พ่อของพิมพ์ เห็นผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆผมยาวปิดหน้า สวมชุดสีขาว ยืนอยู่ตรงหน้าห้องของพิมพ์ พ่อพิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็เดินผ่านผู้หญิงคนนั้นไป แล้วเข้าห้อง แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้แม่ของพิมพ์ฟัง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ